สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้มาขึ้นวัวชาโลเล่ครับผม ประมาณ 10-11 ตัวนะครับเดี๋ยวจะคัดกันดูอีกทีนะครับชาโลเล่อ้วนๆครับ คอกนี้ผมเคยมาขึ้นนะครับ มากับ เพจของใครที่เล่น Facebook นะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เพจรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนครับ รู้รอบตอบโจทย์วัวขุนนะครับเพจ Facebook ของ ต๋องครับของในต๋องสามารถอยู่ทองครับผม <coughs> วันนี้มาช่วยกันขึ้นของพี่ต้นนะครับเป็นวัวของพี่ต้น ก็เป็นลูกค้าของตลาดวัววังประจบของเรานะครับเขาก็ไปซื้อซากที่ตลาดครับ มาเข้าขุนที่นี่ใช้อาหารของพงพัดฟาร์มจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพงพัดฟาร์มอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ขึ้นชาโลเล่ล้วนๆครับผม นี่ครับแน่นๆครับ กี่เดือนไม่ได้สอบถามนะครับแต่นานแต่แก่เดือนแน่ๆครับ หลายเดือนเลี้ยงหลายเดือนจัดครับ
วัดมา
ค่าอาหารกี่หมื่น
ฮะ
ค่าอาหารกี่หมื่น
ถ้า7 เดือนแล้วเราคิดไปได้วันละ
กินวันละเท่าไหร่พี่
60 บาท
60 บาท
60 บาท
ค่ากินเฉลี่ยวันละ60 บาทต่อตัวต่อวันครับ
ตรงนี้แล้วก็ไปส่ง800
มันต้องกว้าง
ไปหาให้เรา
เป็นหัวโลยังไงเนี่ย
ไปหาผีที่ไหนอ่ะเดี๋ยวนี้ มันมีมันก็เอาเองแล้ว หาไม่ได้โอ้ไม่มีแล้ว
วัวพันตากอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหกะ700นะเรากะ700 ที่หมายกะ
ไอ้นี่เท่าไหร่49,000
ช่าง800กว่า
เออ ใช่ไหม
วัวพันตากมันจะเห็นแล้ว
หนักนะ
บาร์มันนี่ไม่ได้เอานะครับเอาแต่ชาโลเล่ครับ
ไอ้ 49,000 ใช่ไหม45,000หรือ49,000
47,000มั้ง
47ใช่ไหม
ว่า
พี่บุญ
ย้ายมาคุมเองเลยฮะ
<laughs>
ไอ้บัวเอาขึ้น
เอาชุดไหนขึ้นก่อนนะ
เอาตัวนี้ดอกตัวนี้
เอาไหนขึ้นก่อน
ตัวนี้เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาจะได้ออก
เอาออกก่อนเลย
เอานั้นแยก
เอานี่ข้างใน5ตัวขึ้นก่อน
แล้วโอเคหาไม้กั้น
เดี๋ยว เอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะ
เรื่องอ่าน
ต้องเขาจะให้เอาตัวหน้าขึ้นก่อนได้ไหม
ได้ตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ครับ
แล้วไอ้ตัวนี้เอาเนี่ยในห้องเนี้ย
เอา2ตัว
เดี๋ยวดูครับ
เอาทีหลังก็ได้มั้งหรือเอาปะ
จะเอาไอ้2ตัวนี้เข้านี่
ผมจะเอา2ตัวนี้เข้าไปนี่ไงแล้วก็เอาตัวนี้ตีคนนี้
เดี๋ยวจะหาไม้
เอาช่วยกันหาไม้ครับ
เปิด ได้ไหม
เอาถือก่อน ถือไม้ลูกพี่กันไว้
ดูได้
อยู่หลายคอกนะครับ
นี่ไม้นี่
ไปยังเอายัง ไปละตัวนี้ไปละหนึ่งตัวไป มันไม่มองรถเลยอะ
ไปลองก่อนเลยพี่เอาคู่นึงมาก่อน
นี่ครับดูความอ้วนนะครับ เอาวุ่นวายสักหน่อยนะครับ ตัวที่ไม่ใช่เอากลับไป
จำได้ทีเรา
ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้มันเป็นไงไม่เอาเท่าแก ปิดประตู
โดดอย่างเดียวนะพวกนี้
ยืนดูกันมีคน
การตรงนู้นด้วย การเข้าไปอีกเข้าไปอีกการยืนตรงนั้นแหละ กำลังจะคัดนะครับคัดตัวที่ใช่ออกมา หน้าประตู3ครับอ๋อยังไม่3 2อยู่3นี่ครับ
ไม่มีอะไรกั้นเนี่ย
อามกลับ
หล่อไม้สิ ไม่กั้นไง
2ตัว4 5ครับ
ส่งลงไป ส่งลงมันออกไปได้มันจะเข้าตรงนั้นขึ้น
อยู่ข้างๆแหละ
ไอ้ปูนตรงนั้นน่ะ ไม่ต้องตายปูนไม่ล่าง
ฮัลโหลครับ ครับผม
ไม่มานั่นแหละไปไม่ได้
เปิดครับ พี่จะเอาอะไร งัวน้อยราคาประมาณ ไม่ค่อยมีครับ20,000 กว่าๆครับ เดี๋ยวผมโทรกลับได้ไหมผมถ่ายคลิปอยู่ครับ ครับครับครับผม คอกนี้5ตัวแล้วนะครับ ตามที่เจ้าของข้อเขาบอกนะครับกินเฉลี่ยตัวละ60 บาทต่อวันครับ ต่อตัวต่อวัน60 บาท วัว7 เดือนก็มีนะครับ ขายกิโลกรัมละ106 บาทครับวันนี้ กิโลกรัมละ106 บาทครับ ตัวไหนไม่ใช่อ่ะ ตัวหัวโล้นไม่ใช่
แล้วตัวนู้นไม่เอาเอาตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เอาเหรอเนี่ย ลอยไปแล้วครับ
คนตอนเก่ง
ฝากไว้แถวมัน
อามไอ้นี่เขาเรียกยี่ห้ออะไรเนี่ย
บีบ
กี่ตัว
เอาไง นี่กี่ตัว อามลีกหน่อย กระทิงทองครับกระทิงทองขนองศึกมาแล้วสวยจัด กระทิงทองขนองศึก นี่ครับ อาร์มออกงอออก ลูกพี่ต้องลงมาช่วยมั้งพี่ลงมาช่วยหน่อย ช่วยกันอีก งัวมันคนละข้อจะวุ่นวายหน่อย
สองต่อนี่กี่ตัว
ทั้งหมดมัน11ละ
อาร์มมันจะออก
กัน
เอาขึ้นไปก่อนมั้ง มันจะวุ่นวาย
แหมเลยไปก่อนเนาะ ไปก่อนเนาะ ไปก่อนเนาะกันแหมเลย
เอาไปตัวนึงเอา อาร์มกลับแล้ว วุ่นวายหน่อยครับวุ่นวายหน่อยครับ ยุ่งละยุ่งละ
จักหาวัวชนทรงเขา
<laughs> เอาไปแล้วไปแล้วไล่ไปไล่ไป ไปอีกไปอีกตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ไปเอาเดี๋ยวขึ้นทีเดียวก่อนครับขึ้นก่อน 1 2
ได้ปิดเลยฮะปิดล็อกหน้าเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวครับ1 2 3ลองลุ้นด้วยต้องลุ้นด้วยว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น
เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆเลยนั่นน่ะ
<laughs> ลูกคอกครับ
ตัดใจมากเลยนะ
<laughs> 3
ตัวเล็กเรียกมัน
4 5
ปี8 เดือนแล้วเลี้ยง
7ตัวครับ7ตัวเดี๋ยวจะเอาขึ้นล็อกหน้า7ตัว เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้โล้นมันกระโดดข้ามเลยนะเนี่ยไอ้ห่าเนี่ย
เอาไม่ปิดตัวเหรอ
ลูกพี่เข้ามาช่วยเอานี่ขึ้นก่อนดีกว่า
ปิดก่อน
เดี๋ยวเขาจะกั้นล็อกหน้าเอาแต่ล็อกเดียวมาช่วยกันดีกว่า
ปิดตัวก่อน
แล้วก็ค่อยไปลุมกัน เลย
ใส่ที่ใส่มา
ไอ้นี่จะโดดไอ้นี่จะโดดเฮ้ย ไม่มองรถเลย ไปลูกไปขึ้นรถที่ลูกไปน้ำไปน้ำไป ไป7ตัวนะครับ3ไปแล้ว3ขึ้นไปแล้ว3 4 5 6 7นี่จะเอา5ตัวจะขึ้น5ตัว ข้างบนก็กัน เอา5แล้วครับตาม ลุย เอาอีกทีนึง5ไปแล้วบนลงบนลง เฮ้ย โอ้โห
พ่อแทบพังแล้วทุกคืน
ค่อยไปลูก
ตัวนั้นที่ไหนขวางโลกเดิน
ไป ไปลุยลุยลุยไปทีละตัวก็ยังดี เอา6ตัวแล้ว
เฮ้ยใหญ่ๆตัวนั้นนี่ไอ้คนนี้
ตัวนี้ตัวที่7นะครับเดี๋ยวเอาตัวที่7ไป แล้วก็กั้นปิดแผงครับ
ตรงนี้
มางัวชน ตัวนี้หน้าเป็นงัวชน <laughs> ไม่มองทางเลย
โอ้มันแยกกันอยู่ตั้งนาน
โอ้โหสวยจัดตัวนี้
ระวังเด้อระวังเด้อนั่นแหละมันกระโดด อันไหนผูกได้ก็ผูกไปเด้อ
น้ำอยากได้วัวตรงนี้ว่ะ
อ้วนที่ขายเลย
มาเลยมาเลยทีเนี้ยไอ้นี่มันจะกระโดด
นี่ครับ
ฝากไอ้เขาซื้อเนื้อเปรียวให้หน่อยได้ไหมใช่ไหม
ตัวที่8 ตัวที่ 9
ฮะ
ตัวที่10ซื้อเนื้อตะหนอกอะ
ฝากสอง
ปากกลับมาหน่อย
มีแต่เนื้อไม่มี
เนื้อล้วนเนื้อล้วน
โอ้โห
แทงไหมตองแทงไหมตอง
โอ้โห โอ้โห
แทงไหม
หมดยอดดิ
มาดิมาดิอย่ามันแทงเดี๋ยว
แทงไหม
ไอ้ เอ้ยโอ้โห
แทง แทง
มาดิมาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
หมดยอดดิ
เปิดก่อนเปิดก่อน
มันจะดีเลยอย่างเงี้ย ไม่ดีแน่ครับปิดประตูให้ดี
เปิดเลยเร็ว
โอ้ไม่หมดยอดเลยฮะ
เดี๋ยวยังข้างบนเรียบร้อยยัง
เปิดก่อนเปิดก่อนวัวมันจะดัน
ไป
เราประฐานข้างนึงหาย
รู้เรื่อง
ไม่ได้หรอกวัวมันเดี๋ยวใจมันนั่น
แล้วก็ รอยมันก็โดนไปนะ
ใจมันระวังระวัง ให้มันขึ้นไปก่อน
มัดเลยสิมัด
หัวฟองมึงอะ เออ ไอ้ฟองกลัว
ไป
เอายังพี่บุญ
เดี๋ยวยังมัดไม่เสร็จดิ
ไป
ไปขึ้นรถ
ตัวที่8ขึ้นแล้วอ๋อยังไม่ขึ้นอีก
ไป
ไปครับไปครับไปไปไปลูกไปไปทีละตัวก็ได้โอ้โห อามแทงไปอีกเอา ไป
ไป เร็ว
นี่ตัวนี้สวยครับ
ยาวนำขอยาวนำ
เอาสู้กันอีก
ไปลูกไปไปลูกไป
มา
ไปไปไปเที่ยวมัน
ไปเวียนไปเวียนไป
ไปนู้นกันแล้วผมขึ้นไปทางอากาศเสร็จแล้ว
โอ้โห
ตัวแกนะ ได้ครับ ชั่วโมง
เฮ้ย
ประมาณนั้นอยู่เนี่ยอยู่ทางกายเนี่ยนะผมแวบเข้าไปทำมันจะไป
มันเป็นยังไงมันไม่ขึ้น
เสร็จแล้วกำลังขึ้นกำลังกระช่างแล้ว
โอ้โห เนี่ยมันบังคับมันไม่ได้มันไม่มีซองบังคับมัน
ไหนก็ได้ผมอ่ะ
มันเลยเวียน
ได้ครับไป
เอา เฮ้ย
เลาะ
เลาะไปเลาะไป เลาะไปเลาะไปเลาะไปนั่นแหละถูกต้องถูกต้อง
ไปพี่บ่าวไปเร็ว
ค่อยๆไปลูกไป บนนี่มองบนที่ลูก มองบนที่ลูก
มันนำ
ไว้ทันตุ้น
เฮ้ย มองบนดิลูก
ก็เสียตรงนี้
เอาอีกตัวดิ โอ้ โหนี่นะครับ
อย่าช้าลูก
ข้อเสียของการไม่มีซองบังคับนะครับ
เยี่ยวแล้ว2 โลไปเลย
เอาแกมาอยู่นี่ผมเดี๋ยวงอ
เดี๋ยวงอออกนู่นอีกอะ
ไปผมไปอยู่ข้างหน้าไม่ต้องไปแล้ว
โอ้ยเนาะ
บน 20ใส่หมดเมา
เนาะ
บน20ใส่หมดเมา
ไป
ฮะ
20ใส่หมดเมา
หมดใจเดียว
ทำไงสายได้เรา20วัน
7 7
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไป ดีๆดิ
หนักแล้วครับงานหนัก
ไปลูกไปขึ้นไป
พวนมีมาคลองสักตัวไหมอาม
ขึ้นไป
พวนมีไหมพี่
ไปทางนู้น
นี่
เออลองคลองดู
ไป
ไม่นำกันเลย
600ของต่อ
ไป
ไป
ไอ้ลูกตัวเดียวก็ 600
ไป
ไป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 
ไอ้ขาวนะ
ขึ้นขึ้นแล้วเร็ว ขึ้นขึ้นขึ้น ไป
ระวังมันพึดนะอาม
ไป
เขามันแหลมจริงว่า
โอ้ยเดินอีก
เอาตัวนี้เอาไปเป็นรองบ่อนไม่ดีมันน่ะที่ไม่อยากขึ้น
อย่า
ตรงนี้น่าไปเลี้ยงอยู่วังประจบ
ตัว น้ำ เวียดมันชอบเล่เขายาวๆเดี๋ยวพี่จะซื้อเล่เล่เล่แล้วก็หัดต่อเขาต่อเขา ทำคางไว้ด้วย
ไม้ยาวๆไม่ต้องตั้ง
ทั้งสองชอบเขาแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวตั้งสติก่อนนะครับ
ไอ้เวียดชอบเขาแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะคล้องหัวมัน
ยาวแบบนี้ใช่ไหม
ไปลูกไป
เสายาวไม่อ้วนได้ไหม
ดูฝีมือของนายอาร์มครับ10 ครั้ง สถิติ10 ครั้งพลาด9
อยากทำเป็นเป็นได้กี่
วัวได้ไงเนี่ย
ตอนล่างเดี๋ยวต้อง
หัวล่างเขายาวเลยนะ
เอาเขาไม่ต้องอะไรเลยเขาคล้องเสร็จแล้วนี่เขาคล้องเสร็จแล้วอาร์ม <laughs> เอา คว้าหางเชือกไปเลย
เก็บก่อน
เห็นไอ้พ่อเพชรมันกว้างใส่เลยมันเข้าแล้ว
ป้างไงนะ
พี่
กว้างอย่างนี้เลย
ไล่ตูดมันเลยครับ
แม่พวก แม่นแม่นนะวิ่งแม่นใหญ่เลย
ยิ่งวิ่งก็ยิ่งได้
วิ่งไงยิงแม่นบอกมันแม่นนะ
ไม่บางคนมันขวางใส่เลยนะ มันไม่เข้าเลยวะ
นั่นแหละแม่นมัน
คล้องแล้วนะครับ
ขวางใส่เลยนะบางที
ขึ้นบน เนี่ยง่ายๆไปมองทางที่ลูก
ไล่มาก่อน มาไปก่อนมาก่อน
มัดไว้ นี่กระทิงทองขนองศึก
ไอ้นี่มันดื้อกว่าเพื่อน
ดื้อแล้วมันเก่ง <laughs> มันสู้เขาด้วย
พอจะได้หัว
สวยอะไรสิหนุ่ม มาต่อมาสิ
เอาลองสิ
สู้ตัวยาวๆ
เฮ้ย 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 โอ้โห
อีกครึ่งเดือนได้หนังแตกเลยนะ
แก่เลยยุคนี้
มันไม่ขึ้นไหมล่ะตัวสวยๆเนี่ยขอบคุณนะ
500เท่าไหร่ยัง
บางทีเคยช่างของ แต่จอนตัวน้อยๆเงี้ย560 570นะ
อย่างเงี้ย
แต่ประมาณก็อ่าน450
เฮ้ย
เริ่ม
มันบ้าได้นะเรา
โมโหแล้ว
ไหวไหม
เอาสู้กันอีก เฮ้ย ปั๊บเข้าแล้วครับ อีกน้อยอีกน้อยพี่อีกน้อย
มือจับเลย
เอาละ ไป
ไป
เฮ้ย
ได้ลองบอลไงเนี่ย
อย่าดื้อสิลูกต้องเสียน้ำหนักเร็ว
ร้องก่อนน้องจบ ไปเอาดึง
เอาหัวเราะชิบหายเลย
ขึ้นไปรถเลยพี่
ไป
เอา อามไล่ตัวนี้ตามเลยไหม
ได้มามาค่อยๆคุมไปนะ
ไปแล้วลูกชาย
ไปลูกไป อย่าเลี้ยวอย่า
ไปเอา
โอ้โห
ไปนะลูก
ตัวที่9ตัวที่10ไปแล้วครับ
แล้วไหน
นี่ยังไม่เอาอ่ะ
เอาตามมาพี่
เดี๋ยวย้อนกลับมาอีกที
โล20
85มีไหมพี่
ฮะ
85
10ตัวนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งน้ำหนัก
อ๋อ ลืม ส่วน
ในชื่อนะครับผมจะแจ้งน้ำหนักนะครับ
ไอ้พวกข้างหลังขายตัวอะไรพวกแดงๆอะ
ฝากติดตามด้วยครับวันนี้จับวัวอ้วนครับผม
ขายเท่าไหร่อาม
แถมอีกหนึ่งตัวครับตัวที่11มองแล้ว ไม่มองทางเลย
ได้
Chưa bắt đầu.
ไปแล้วไปแล้วไป
11
โอ้โห
quán cái sân quay video cho nó.
อย่าไป
แต่มันมีโพรงมันออกเลยในรูอะ
ไปลูกไป ดังว่าไป
Đừng để bo cho mình con.
ไปซัดไปแม่นแม่นหน่อยดิ มา โอ้โห
โอ้โหฝีมือฝีมือ
โอ้โห
โอ้เขาตีนด้วย
เข้าขาเลย
À chưa, có trên xe à, có trên xe chứ.
เดินโชว์ฝีมือหน่อย
ลูกน้องมันได้อยู่ เนี่ย
ยัง
เห็นไหม
Hai con một trên xe, hai con bên đẹp con nuôi xong.
อีกก้าวเดียว
อ๋อได้แล้ว นำไป1ตัว
กินที่ใส่
ตัวที่11ครับ
ดังว่า
สารใครอ่ะสารโกตักอะชื่อว่าสาร ตัวสารเรื่องของ
ไหวไหมขา
นี่ของพี่ตั๊กว่ะ
นี่ของลุงยืนนั่นของตะเอี้ยงวะ
เย็บ
เฮ้ย มาอย่ามาหมดนะมาแต่ตัวเดียวพอเอาในอาร์มพัน
พันเสาไว้ก่อน
เสาไว้เยี่ยม
ได้ เดี๋ยวพอมันหยุดแล้วมาพันหลักตัวนี้อีกทีนึง
หยุดหรือยัง
เอาไปนู่นอีกวะ เอาอะไรที่
เอาอะไรมาลูกพี่
เอาออกมาเลยก็ได้
มีโควต้าที่ดีพี่ตั๊กเจ้าพี่ตั๊ก
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้ว ตัวที่11นะครับ แถมอีก1ตัวครับผม106บาทครับผม